เปิดภาพมาก็เห็นน้องเนยเก็บเห็ดปวก มื้อนี้จักสิได้จักดอกปะลุงเอ้ย เพราะว่าลุงตาเก็บไปแล้ววังใดนี่ เก็บมันเรามาเก็บก่อน บอนเก่าที่เคยเก็บเมื่อวานแล้วเมื่อวานนี่เป็นแผ่นอยู่ ออกเฉพาะบอนนี่หรอกท่อโคกก็ได้บอนอื่นก็เริ่มเถาเริ่มมันน่ะลงแล้ว เริ่มบ่เห็นแล้ว เก็บเนยเก็บได้จักดอกด้วยนี่
ถาม
มีสามดอกด้วยนี่ขามันเอาเนี่ย พอได้อัน
ได้ได้ดอกตึบ
ใช่ เออเออเก็บ เนยเก็บไปเก็บมา ล้ำเก่าล้ำเก่าปะลุงสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย เบิดสุขุสุคนบ่เป็นแผ่นคือเมื่อวานนี่เนาะ เก็บไปเบิดเลย
สวัสดีป่าลุง
มาน้ำโอ้มื้อนี้ครบครบเครื่องไงน้องเนยก็ได้ บางมือใส่ขาสั่น จะคิดว่าจังได้มื้อนี้จัดเต็ม สูตรสูงขายาวเสื้อแขนยาวโลด เว้นได้บ่น้องเนยจะดอกเก็บได้ ตาดีเด้อเพิ่น บอกลำลามนี่บ่เนาะพอขัง โดเอ้ยขวดยังได้โดเอ้ย ควาดเพิ่นน่ะ เป็นคุมเป็นหยังควาด บ่จิรอบ่โด เก่าน่ะออกเต็มป่าแต่ว่า มันออกแต่หัวปีมันออกอยู่เท่านี้นะ เขาเก็บไปเบิด ช่วงหัวปีนะ ได้เซ้ยบ่จิรอนะฮะ กลับมาแต่ป่าพะลุงเอ้ย กับน้องเนยมาเลาะ สายหวยลองเบิ่งมาเบิ่งบ่อเน็ตไข่ ออก แต่ได้เมื่อจีตามปุ่น หมอเจ้าของนี่ หมอกินข้าวป่ะนี่ คือไว้แท้ อืม
แม่จะพาทำหน่อยไป
ไปหาหมอ
ไปหมอปักซอง
แม่นแล้วนี่ให้เธอนอนพักซะก่อน ให้ลูกนอนพักสักก่อนเมื่อคืนนี้ไข่เบิดคืนท่านว่าน้อยก็ได้ ไข่แต่ตอน
เด้
ตอนเที่ยงว่านนี่แหละ ได้ให้กินยาแล้วลง บาดนี้พอเข้าไปในเฮือนหลังจากกินข้าวแล้ว พอเข้าไปในเฮือนเท่านั้นแหละ พังดู ยายสิอ๋อย
ที่พ่อนี่แค่หาย
มันคือได้ยินเสียงหมาหน่อยฮะ
ตื่นมาเขาเขาหาสักเขาบุญ มันจะไปไว้เขา
โทรศัพท์ป้าไว้บนหนึ่งให้บนหนึ่งนะ เขารถนี่นะ สิบ่พอประมาณบ่ เฮ็ดไข่บ่ ไปทางไหนเนี่ย มันไม่เห็นเห็ดไข่แล้วปะลุง ปอนที่เคยเก็บ ป้าหน่อไม้ใหญ่สองหน่อเขาเอานะ ทางไหนทางไหน โอ้จูมมันเนาะ จูมเห็ดไข่ปะลุงเลย
อุ๊ย
จูมมันใหญ่ปานใด
หอม
หอมบ่
หอม
หอม เชียงดู นี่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 นั่นนั่นน่ะ โอ้จูมใหญ่ตัวนี้เบิ่ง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  เบิ่งใกล้ๆนั่นแม่ อืมได้สองจูมปะลุงเอ้ย เห็ดไข่หอมจีตำป่นตำแจว นี่จ้า สองดอก มาจากดอกเลย
ต้องหาดอก
หาดอกเด้อมันนี่ มันพอกินเนาะ มันออกบริเวณท่าน ออกดีเลยบอนอื่นก็บ่ค่อย บ่ทันนะเว้นว่าบ่ค่อยออก ออกอยู่บอนอื่นบอนที่เคยเก็บกะมันยังดอกน้อย บัดดอกใหญ่เขาบัดเก็บไปก่อน แต่ว่าดอกใหญ่ก็ ดอกที่สามเลยเฮ้ยสิแม่น นี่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  นี่นี่นี่
จูกัน
จูงคือกันเคลียร์มึงดูนะ ใบตองเพิ่งๆนี่นะ เคลียร์มึงดูใบตองเพิ่งๆ
นี่
ข้างในไง บ่มีเก็บเอา ก็ได้สามจุ๊บปรุงเลย
เหลืออีกสอง
เหลืออีกสองเด้อ
โอ๊ยตาขวม เราปฏิเสธทั้งกดมัน
สองดอกสองดอก คนที่จะก็ยื้อเลยมันขึ้นมา มาแบบยื้อ ก็ออกค่อยพุ่นบ่ ที่ก็เอาผีได้หนึ่งอ่ะ น้ำห้วยก็อยากบกแน่แล้ว ต้นไม้เจือนลง
กัน
ออกเบิดได้ทั่วเบิดได้เห็ดไข่ บางเทื่อสองสามมื้อมาเบิ่งบ้าน เขาบ่เห็น มันใบหญ้าหลาย
ถ้าซับ ซับห้างบุรีเฮ็ดไปอยู่ทางนี้เฮาเฮายังบ่เห็น
ไปยังเลยหัวขามหัวปวกมาออกว่านี่ ปวกมาออกบ้านนี่นี่วะ ไปยัง กับหมอดเพื่อน
ได้บ่
เออปิดได้ กลับมาหอดเพื่อนสั่งก็มา ครึ่งเพื่อนให้
นี่ไรนี่
สร้างสี่คน มีน้องชายแม่ย่าผู้หนึ่งเสื้อสีฟ้า ปู่สวง
ไม่ได้ นี่ก็มี
ว้าได้ถูละเครื่องผู้ละเครื่อง น้องเนย
ภาษาตัว
กินแล้วบ่นมนะ
กิน
อืม กินมื้อละกล่องมื้อละกล่อง หัวหน้า โพดโพงโมกแตง หน่วยใหญ่พิลึกเนาะ
คันได้กินฝุ่นนี่ยังไงแฮงคักกว่าฮะ หน่วยละโลโล
<laughs> ข้อยก็ว่านี่มันก็เกือบโลเลยนี่
เออ
เอาเอาพันธุ์เอาไว้ปลูกอีกเนาะ
เหลือเม็ดเดียวจะไปฉีดอีก
ไปฉีดบ่อนใดบัด
มองมันขึ้นนั่นเด้ มันหมากหน่อยมัน
เพิ่นมาเฮ็ดครัวให้ แต่ว่ามื้อ อีกสองสามมื้อพู้นล่ะเพิ่นสิได้มาเริ่มงาน มื้อนี้มาเคิงเรือนไว้ก่อน เคิงเสา เสาครัว แน่น่ะเนยน้ำล้นแล้วร้อยไปปิดแน่ น้ำน้ำใช้เราได้มีบ่
เบิดหลายเติบ สองพัน สี่ก้อนอ่ะ ขันเดียวเนี่ยนะ แต่ก็เฮ็ดเองมาเบิดก็ได้ ได้ฮอตหาพันได้ฮอตสี่ซะ เก่าแล้วครับ